ทุกๆคนนะครับพบกับช่องตี๋ปืนใหญ่ วันนี้ก็มี3เรื่องที่ จะมาพูดคุยกันนะครับเรื่องแรกก็ เป็นเกมที่อาร์เซนอลบุกไปแพ้ อินเตอร์มิลาน1-0 เรื่องที่2ก็ จากการที่มีข่าวอำลาสโมสรของเอดู กัสปาผู้อำนวยการสโมสรเราครับ แล้วก็ ตลาดหน้าหนาวที่กำลังจะเปิดเนี่ยในอีกประมาณเดือนกว่าๆเรามาดูว่าตำแหน่งไหนที่ สำคัญที่เราต้องเสริม มากที่สุดนะครับเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นปัญหาจากที่4นัดหลังสุดเนี่ย เราแพ้ไป3เกมแล้วก็เสมอ1เกม เรามาคุยเรื่องแรกกันก่อนครับ เกมเมื่อคืนเนี่ย line up ก็จะคล้ายๆประมาณนี้แต่อาจจะมีสลับตำแหน่งกันสักนิดหนึ่ง แบ็กซ้ายเนี่ยเป็นทิมเบอร์แบ็กขวาเป็นเบนไวท์ คู่กลาง เป็นกาเบรียลมากันเยสแล้วก็ซาลิบานครับคู่เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นเมริโน โทมัสปาเต ปีกซ้าย มาติเนลลี่ปีกขวาบูกาโยซาก้า แล้วก็คู่กองหน้าเป็นทอสซากับฮาแวร์ต โดยรูปเกมแล้วเนี่ยเราครองบอล 63% แล้วก็ยิงได้ 20 ลูกเข้ากรอบ 4 ลูกนะครับส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยครองบอลอยู่ที่ 37% ยิง 7 ลูกเข้ากรอบ 1 ลูก ลูกที่เข้ากรอบก็เป็นประตูก็คือลูกจุดโทษนะครับที่ทำให้ อินเตอร์มิลานชนะอาร์เซนอล1-0 เริ่มเกมมาเนี่ย อินเตอร์ ดูดีกว่านะครับดูบุกได้ มากกว่า แต่พอผ่านไปสักนาทีที่ 20 เนี่ย อาร์เซนอลเริ่มจะ ดีขึ้นมาแล้วครับ ดูมี บุกมากขึ้น นะครับแล้วก็ มาในนาทีที่ 27 ลูกนี้มาร์ติเนลลี่เนี่ย ครอสบอลเข้าไปให้เมริโน่มง แต่ก็มีจังหวะปะทะของยานซอมเมอร์ ที่เข้ามาสกัดชกบอลเนี่ย แต่ไม่โดนบอลกลายเป็นโดนศีรษะของเมริโน่แทน ลูกนี้กรรมการให้เป็นเตะมุมครับแล้วก็มีการเช็ค VR ประมาณสัก ครึ่งนาทีแล้วก็ยังยืนยันให้เป็นการเตะมุม แต่ผมว่าลูกนี้มันฟาวล์ครับเพราะว่าการที่ผู้รักษาประตูชก ไม่โดนบอลแล้วไปชกผู้เล่นเนี่ย เราก็จะเห็นจากหลายๆนัดว่า บางกรรมการก็เป่าให้จุดโทษได้ แล้วก็จังหวะ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็ยัง มีเกมที่ดีนะครับก็ยัง ครองบอลบ้างแล้วก็มีบุกบ้างหรือว่าโดน บุกกลับมาบ้างแต่ก็ดู เป็นเกมที่เหนือกว่า จนมาถึง นาทีที่45ลูกนี้ คาฮาโนกูเนี่ยได้ฟรีคิกนะครับโยนเข้าไป ตาเลมี่เนี่ย เหมือนจะดีดบอลนะครับแล้วก็บอลเนี่ยไปโดนเมริโน่เห็นแล้ว ว่าบอลน่ะจะมาโดนนะพยายามแล้วที่จะหุบแขน แต่ว่าด้วย ความแรงของบอลและด้วยลูกที่มันใกล้มากเนี่ยทำให้ เมริโน่หุบแขนไม่ทันแล้วกรรมการก็เป่าให้เป็นจุดโทษ มีการเช็ค VAR อยู่ประมาณสักครึ่งนาทีครับแล้วก็ยืนยันให้เป็นจุดโทษเหมือนเดิม คาฮาโนกูเนี่ยก็เข้ามายิงจุดโทษ ให้อินเตอร์นำ1-0กรรมการก็เป่าหมดเวลาไปเลยนะครับ เริ่มครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลก็แก้เกมโดยการที่ให้ กาเบรียลเจซุสเนี่ยลงมาแทนเมริโน่ เกมโดยครึ่งหลังเนี่ยเราก็จะเป็นฝ่ายครองบอลซะส่วนใหญ่นะพออินเตอร์ ได้ประตูในครึ่งแรกแล้วเนี่ยครึ่งหลังก็เริ่มที่จะเน้นผลการแข่งขันนะครับเล่นรัดกุม ทำให้อาร์เซนอลเนี่ย ก็มีโอกาสบุกได้เยอะ เราก็น่าจะได้ประตูตีเสมอเนี่ย หลายครั้งเหมือนกันนะครับ อย่างเช่นลูกนี้ เราได้เตะมุม คนที่เปิดก็เป็นบูกาโยซาก้านะครับคนที่หม่งก็เป็น กาเบรียลมากันเยส แต่ว่าลูกเนี่ย เกือบจะข้ามเส้นเข้าไปแล้วนะครับ โดน ดูมฟี่เนี่ยสกัดไว้ได้ ลูกต่อมาเนี่ย ก็เป็นจังหวะที่ไคฮาวเวิร์ตเนี่ยได้บอล ทางขวานะครับแล้วก็ตัดเข้ามาปั่นด้วยซ้ายลูกเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับแต่บอลเนี่ย ปุ๊บ เกือบเข้าสามเหลี่ยมยานซอมเมอร์ลูกเนี้ย ก็ปัดไปได้นะครับ และอีกลูกหนึ่ง จังหวะเนี้ยก็เป็นจังหวะที่เลียนโดทอสซาเนี่ยแทงเข้ามาให้ไคฮาวเวิร์ต จับหนึ่งจังหวะแล้วก็พลิกยิงแต่บอลเนี่ย ไปปิ้นโดน ข้อพับด้านในนะครับ ของกองหลังอินเตอร์แล้วก็ ปลิ้น ถากเสาออกไปลูกนี้เสียดายเหมือนกันนะครับ โอ้โหกล้องจับไปที่หน้า แฟนบอลอินเตอร์มิลานนี่ก็ลุกฮือกันเลยนะครับ ต่อมาเนี่ย หลังจากนั้นรูปเกมเราก็จะ พับแทบจะพับสนามบุกเลยนะครับ ตั้งแต่นาทีที่70ขึ้นมาเนี่ยอินเตอร์ก็เปลี่ยนตัวลงมาเน้นเกมรับ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ เอา เลาตาโร มาร์ติเนสออกเอามาคัตตูลามาเก็บบอลไว้ข้างหน้า จังหวะเนี้ย เราจะได้เห็นครึ่งหลังแทบจะ เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับที่ปีกซ้ายปีกขวาเราได้เราจะ ปีกซ้ายปีกขวาเราได้บอล จังหวะนี้มาร์ติเนลลี่ได้บอล แล้ว ผู้เล่นของอินเตอร์เนี่ยตามประกบกันเนี่ย ถึง3ชั้นนะครับ3คน ทำให้มาร์ติเนลลี่เนี่ยสุดท้ายลูกนี้ก็ต้องโยนเข้ามาในกรอบเขตโทษแล้ว ทอสซาเนี่ยก็จะวิ่งเข้ามา อยู่ประมาณ กรอบ6หลา แต่ด้วยพอ นักเตะเราเข้าไป อยู่ในกรอบ6หลามากเนี่ย นักเตะกองหลังของอินเตอร์เนี่ยก็ยิ่งเข้ามาประกบมากขึ้นทำให้เรา ลูกโยนเข้ามาเนี่ยแทบจะไม่มีอันตรายเลยนะ กองหลังอินเตอร์เนี่ยเก็บกินได้หมดนะครับสกัดได้ คือแบบสบายๆเลยดีกว่า และที่ผมวงกลมไว้ให้ดูเนี่ย ถ้าเป็น นัดที่ผ่านๆมาเนี่ยตำแหน่งตรงนี้ที่เราจะได้เห็นเนี่ยถ้ายืนกันแบบ 4-4-3 จากที่ เป็นแผนที่ดีที่สุดของเรานะครับ ตำแหน่งตรงนี้ ดีแคนไลท์จะเป็นคนยืน เราจะได้เห็นว่าดีแคนไลท์เนี่ย ก็จะเชื่อมเกมกับมาร์ติเนลลี่ ได้บ่อยนะครับแล้วก็จะเป็นคนที่มาคอยดึงตัวประกบให้มาร์ติเนลลี่ด้วย แล้วก็อีกจังหวะหนึ่ง จังหวะเนี้ย ซาก้านะครับได้บอลทาง ปีกขวา แล้วเพื่อนๆดูตัวประกบเลยนะครับ ก็จะมี3คนมาซ้อนละแต่ตรงเนี้ยเราจะมีเบนไวท์เข้ามาช่วย overlap ดึง กองหลังอินเตอร์ไปคนหนึ่งซาก้าก็ยังโดน2คน นะครับ แล้วสุดท้ายเราก็เปิดเข้าไปเหมือนกันแล้วก็ ไม่มีปัญหาครับกองหลังอินเตอร์ก็ สกัดได้แบบสบายๆที่ผมวงกลมไว้เนี่ย ตำแหน่งเนี้ยที่เราจะเห็นได้บ่อยๆเลยก็คือโอเดกาจะเป็นคนยืน นะครับ พอถ้ามีโอเดกาเราเป็นคนยืนเนี่ย มันทำให้ กองหลังอินเตอร์ก็จะประกบกับเราเป็นแค่3ต่อ3ทีเนี้ย การดวล 1-1 ของซาก้าเนี่ยซาก้าก็จะวิ่ง หนีตัวประกบได้แล้วก็สร้างสรรค์โอกาสในการทำประตูได้มาก ทำให้เรามีโอกาสในการทำประตูเพิ่มขึ้น นี่ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ ในนัด อินเตอร์ที่เราเห็นเนี่ย พอเราไม่มีทั้งโอเดการ์ดทั้งดีแคนไลท์เนี่ย การประสานงานกับ ปีกทั้งสองฝั่งเนี่ย เราแทบไม่มีเลยนะครับ เป็นการโยนบอมเข้าไปซะส่วนใหญ่แล้วก็ ไม่มีลูกอันตรายจบเกมแล้วก็แพ้อินเตอร์ไป1-0แต่ ผมว่าสิ่งที่ได้เห็นในเกมนี้ ก็คือแผงหลังเราเนี่ย ผมว่ากลับมา ค่อนข้างจะเสถียรเหมือนเดิมแล้วนะครับจากที่ อินเตอร์เนี่ยยิง7ครั้งเข้ากรอบ1ครั้งแล้วเป็นลูกจุดโทษเนี่ยเราก็จะ เห็นผลว่า กองหลังเราเนี่ยเริ่มกลับมาแข็งแกร่งก็เป็นทิศทางที่ดีนะครับจากที่ก่อนหน้านี้ เรากองหลังเราแทบจะเปลี่ยนสลับกันลงแทบจะทุกนัดเลยทำให้โอกาสเสียประตูของเราเนี่ย เยอะมากขึ้น เรื่องที่2นะครับก็เป็น ตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนะครับ ดูว่าตำแหน่งไหนที่เราควรจะเสริมบ้างนะครับ ตำแหน่งแรกเนี่ยก็ผู้รักษาประตูน่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ก็ทั้งเดวิดลายาแล้วก็ เนโต้นะครับ ตำแหน่งถัดมาเนี่ย ก็จะเป็นแบ็กซ้าย คาราฟิโอลี่เนี่ยยืนเป็นตัวจริง แต่ซินเชนโก้เนี่ยดูเหมือนจะ เป็นตัวเลือกลำดับ4ของอาร์เตต้าด้วยหรือเปล่าเนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ ในรายของคาราฟิโอลี่เนี่ยเราก็ได้เห็นกันแล้วนะครับว่า เกมที่ได้ลงมาเนี่ยสร้าง Impact กับ ทางฝั่งซ้ายของเราได้มากนะครับ ทั้งการ overlap ทั้งเรื่องยิงประตูลูกเปิดหรือการ invert นะครับทำได้ดีนะครับแล้วก็ยังมีการตัดบอลในแดนคู่แข่งถ้ามาร์ติเนลลี่เสียบอล ทำให้มาร์ติเนลลี่เนี่ยเล่นง่ายนะครับกล้าเลี้ยงกล้าเล่นกล้าลุยส่วนของซินเชนโก้เนี่ย จากนัดที่เราเห็นในนัดของลิเวอร์พูลเนี่ย อาร์เตต้าก็ตอนนี้จะเลือก ถ้าคาราฟิโอลี่เจ็บให้ทิมเบอร์ลงเล่นก่อนนะครับ แล้วนัดนั้นเนี่ยทิมเบอร์ก็เล่นต่อไม่ไหวสุดท้าย อาร์เตต้าก็ยังเลือกเปลี่ยนสเกลลี่ลงมา เราก็ต้องมาดูอนาคตของซินเชนโก้กันครับว่า ในตลาดซัมเมอร์เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมหรืออาร์เตต้าจะหาแบ็กซ้ายคนใหม่ถ้าสามารถปล่อยซินเชนโก้ได้ ครับ ตำแหน่งต่อมาก็คือแบ็กขวาอันนี้ก็น่าจะไม่มีปัญหาครับ แบ็กขวาเนี่ยเราเล่นได้หลายคนนะครับทั้ง เบนไวท์ทิมเบอร์และยังมีโทมิยาสึอีกนะครับแต่เบนไวท์ก็น่าจะ ยืนเป็น ตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ตำแหน่งต่อมา เซนเตอร์ฝั่งซ้าย ก็จะมี มาร์กเยสเป็นตัวหลักนะครับตัวสำรองเป็น คิวีออ ของมาร์กเยสเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแน่นอนอยู่แล้วนะครับเหมือนฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็แทบจะไม่มีอาการบาดเจ็บ แต่ในรายของ คิวีออเนี่ย ที่เราเห็นกัน2นัดก่อนเนี่ยก็จะมีที่ น้องจ่ายคืนหลังแล้วก็ทำให้เป็นประตูนะครับ แล้วก็เรื่องความมั่นใจ นะครับหรือนัดที่เจอลิเวอร์พูลก็ เสียตำแหน่งหลุดง่ายนะครับแต่นัดกับเบสตันเนี่ย ก็มาช่วยทีม2แอสซิสต์ ก็เริ่มดูดีขึ้นแต่ผมว่าก็ยังไม่ใช่ปัญหาหลัก ในตลาดหน้าหนาวนะครับก็ต้องรอดูกันว่าซัมเมอร์เนี่ย ถ้ามีทีมที่สนใจ เราพร้อมปล่อยแล้วหาคนแทนไหมอันนั้นเดี๋ยวต้องมารอดูกันนะครับ ส่วนเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวา ที่ผม เอาโทมิยาสึมาไว้เนี่ยเพราะผมมองว่า แบ็กขวาเนี่ย น่าจะเป็นทั้งเบนไวท์แล้วก็ทิมเบอร์ ด้วยเพราะว่า สองคนนั้นเนี่ย มี เกมลุกที่ดีนะครับสามารถลิงก์กับซาก้าได้ผมก็เลยเอาโทมิยาสึมาไว้ในเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาซึ่งเซนเตอร์แบ็กฝั่งขวาเนี่ยเราสามารถ rotation ได้หมดเลยนะครับเบนไวท์ก็เล่นได้ทิมเบอร์ก็เล่นได้ ก็ ถือว่าดีนะครับตรงนี้ ส่วน เบอร์6นะครับหรือ holding midfield ของเรานะครับ ทั้งสองคนเนี่ย ในความคิดผมเนี่ยผมว่า ยังเล่นได้อีกปี2ปีเลยนะครับให้กับทีม อาร์เซนอลเนี่ย น่าจะต่อสัญญา ไปได้อีกสักปี2ปีในรายของปาเตเนี่ยฤดูกาลนี้ก็กลับมา ดูร่างกายที่ดีขึ้นนะครับลงสนามได้ฟิต แล้วก็ มีผลงานที่ดี ก็ยังช่วย น้องๆได้ดีนะครับในรายของ จอร์จินโญ่เนี่ย ก็ยังมีเรื่องของประสบการณ์เรื่องของการออกบอลที่ยังไว้ใจได้นะครับ คู่นี้ก็น่าจะต่อสัญญาเนี่ยทำให้เรานำงบประมาณเนี่ยไปใช้กับ ตำแหน่งที่จำเป็นมากกว่านี้ ส่วนเบอร์8นะครับหรือ Box to Box ไลท์กับเมริโน่เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับสลับกันลงได้ไม่มีปัญหา คือจะให้ ไลท์คู่จอร์จินโญ่หรือคู่ปาเตก็ได้หรือจะให้เมริโน่คู่ จอร์จินโญ่หรือ คู่ปาเตก็ได้ครับแต่ อย่าให้ลงเล่นร่วมกันนะครับมันจะ มิติมันจะหายนะครับการแทงบอลการข้ามบอลเนี่ยมันจะหายเพราะว่าเป็น สายพลังงานทั้งคู่นะครับตำแหน่งต่อไปเนี่ยก็เบอร์10จริงๆเนี่ยโอเดกาดเนี่ยปีที่แล้วเนี่ยก็แทบไม่มีอาการบาดเจ็บนะครับทำให้เราก็ ไม่ได้คิดจะหาตัวตายตัวแทนอะไรมากนะครับเหมือนอย่างปีที่แล้วเนี่ยเรายังมี เอมิลสมิธโลนะครับที่เล่นได้ แล้วพอน้องย้ายไปเนี่ยก็ เล่นกับฟูลแลมเนี่ยฟอร์มดีด้วยนะครับ ทีเนี้ยผมก็เลยมองว่า ถ้าตอนนี้ก็น่าจะต้องเป็นทอสซาไปก่อน นะครับเพราะว่าถ้าลงมาเป็นสำรองเนี่ยทอสซาก็ค่อนข้างมีประโยชน์กับทีม ส่วน ปีกซ้ายเนี่ยก็ตัวจริงเป็นมาร์ติเนลลี่นะครับสำรองเป็น ลาฮิมสเตอร์ลิง ในช่วงตลาดซัมเมอร์เนี่ยเราน่าจะ ไม่เซ็นสัญญาถาวรกับลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับน่าจะปล่อยกับเชลซีไป อาร์เตต้าน่าจะ มองหา ปีกซ้ายคนใหม่นะครับมา แข่งกับมาร์ติเนลลี่นะครับแต่น่าจะเป็นซัมเมอร์แหละครับเพราะว่าสัญญายืมตัวน่าจะหมดที่ซัมเมอร์ตลาดหน้าหนาวน่าจะยังคงไว้ เป็นสำรองก่อนนะครับ ส่วนปีกขวาเนี่ยตัวหลักเราก็เป็นบูโยซาก้าแล้วก็ หลายๆนัดที่เราได้เห็นช่วงนี้ อาร์เตต้าก็จะจับ ให้กาเบรียลเคซุสเนี่ย มาเล่นปีกซะส่วนใหญ่นะครับไม่ได้ไปยืนหน้าเป้าเท่าไหร่แล้ว ก็มาช่วยแบ่งเบา ซาก้าสัก ช่วงที่มีอาการล้าหรืออะไรเนี่ยก็ยังพอถูๆไถไปได้นะครับก็เดี๋ยวต้องรอดูซัมเมอร์เหมือนกัน ว่าจะมีทีมที่ยื่นเข้ามาซื้อ เจซุสไหมนะครับเนื่องด้วย ค่าเหนื่อย ก็ค่อนข้างสูงนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยได้เนี่ยก็น่าจะต้องหาคนมาแทนนะครับในตำแหน่งปีกขวาที่เราก็เรียกร้องมาหลายฤดูกาลแล้วนะครับว่า ไม่มีคนมาช่วยซาก้าเลยนะครับสุดท้าย ก็จะเป็นตำแหน่ง หน้าเป้านะครับตอนนี้เราก็จะมีแค่ไคฮาแวร์ตคนเดียวนะครับแทบจะลงทุกนัดเลยนะครับให้กับอาร์เซนอล เพราะว่า ให้คนอื่นมายืนก็ผลงานเนี่ย ทำได้ไม่ดีนะครับ ก็ต้องให้ไคฮาแวร์ตเนี่ย ยืนคนเดียวเลยตอนนี้ ก็รอ ดูช่วงตลาดหน้าหนาวนี้แล้วกันนะว่าจะมีเซอร์ไพรส์ได้ กองหน้ามาช่วยทีมเราผลิตประตูได้มากขึ้นหรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนซัมเมอร์ที่เราเห็นตอนนั้นที่เราปล่อย เอ็นเคเทีย ไปเราก็หวังนะครับว่าเราจะได้ กองหน้าเข้ามาเพิ่มแต่ก็ไม่เกิดขึ้นครับ เรื่องสุดท้าย ก็ จาก4นัดที่ผ่านมา เรา แพ้3นัดเสมอ1นัด ปัญหาหลักๆก็น่าจะมาจากอาการบาดเจ็บนี่แหละครับโดยที่มากที่สุดก็น่าจะเป็นกองหลังของเรา รายแรกที่เริ่มมีปัญหาเนี่ยก็คือ คาราฟิโอลี่นะครับที่ จังหวะลื่นแล้วหัวเข่าบิดนะครับน้องกำลังทำผลงานได้ดีเลยนะครับ กับทั้งนัด แมนซิตี้แล้วก็นัดถัดมาแล้วก็มีอาการบาดเจ็บเกิดขึ้นนะครับ ดูแล้วก็น่าจะหลังจากเบรกทีมชาติรอบนี้น่าจะกลับมา ฟิต เล่นได้เหมือนเดิมครับ ส่วน นัดถัดมาเนี่ย ก็คือปัญหาเรื่อง โทษแบนครับที่เราแพ้ บอร์นมัธไป 2-0 ครับนัดนั้นก็ซาลิบาโดนใบแดงครับ นัดถัดมาเนี่ย ที่เราเสมอกับลิเวอร์พูล2-2เนี่ย ตอนแรกเนี่ยเราก็ยังนำอยู่นะครับแล้วก็มีปัญหาการบาดเจ็บที่เกิดจาก กาเบรียลมากันเยส แล้วก็ทิมเบอร์เล่นไม่ไหวจนต้องเอาคิวิออแล้วก็สเกลลี่ลงมาทำให้เราก็ นัดนั้นเสมอไป2-2แล้วก็นัดที่เจอนิวคาสเซิลเนี่ยกองหลังเราก็ยังยืน สลับสับเปลี่ยนอีกนะครับเอาปาเตไปเล่นแบ็คขวา แล้วก็คู่กลางเนี่ยเป็นไลท์กับมิลิโน่ เราจะเห็นได้ว่า3นัดก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยแผงหลังเราไม่ได้ยืน แบบเดิมเลยสักนัดหนึ่งนะครับมีสับเปลี่ยนกันตลอดเวลาจนมาถึงนัด อินเตอร์มิลานเนี่ยกองหลังเราเนี่ย ก็จะเป็นรูปแบบที่ แข็งแกร่งเหมือนเดิมแล้วนะครับทำให้เรา เริ่มจะมีแนวทางทิศทางที่ดีขึ้นนะครับในตำแหน่งกองหลัง แล้วก็ปัญหาอาการบาดเจ็บอีก อย่างหนึ่งเลยก็คือของโอเดกาดครับ ทำให้ ทั้งก่อนหน้านี้แล้วก็4นัดหลังสุดเนี่ย เรายิงได้แค่2ประตูนะครับในเกมที่เสมอกับ ลิเวอร์พูล การ บาดเจ็บของโอเดกาดที่ไปรับใช้ทีมชาติเนี่ยก็ทำให้เกมรุกเราเนี่ยตื้อตันครับไม่มีจินตนาการเลย อาจจะมีได้แค่ลูกฉาบฉวยหรือว่าลูก set piece ที่เราทำได้ก่อนหน้านี้นะครับแต่จังหวะ open play สวยๆเนี่ยเราแทบไม่เห็นเลยนะครับ การขาดโอเดกาดไปเนี่ย ความอันตรายเนี่ยของเราเนี่ยลดลงไปเยอะ แต่ก็ ดีนะครับในนัดที่เราเจออินเตอร์ก็ได้เห็นโอเดกาดลงมาในช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ อย่างน้อยก็ เดี๋ยว นัดกับเชลซีหรือหลังจากทีมชาติเนี่ย โอเดกาดก็น่าจะฟิตเต็มที่นะครับเราก็จะได้เห็นเกมที่ เราถนัดจริงๆนะครับ ในรูปแบบ 4-3-3 สุดท้ายเนี่ย ก็เป็นปัญหา กองหน้าตัวเป้านะครับ ที่ปีนี้เรายิงได้น้อยนะครับผลิตสกอร์ได้น้อย จากที่มีข่าวซัมเมอร์ ที่เห็นก็จะมีเคียวเคเลสนะครับ ก่อนหน้านี้คนก็จะบอกว่าเพิ่งขึ้นมาฤดูกาลแรกนะครับแต่พอมาฤดูกาลนี้เจ้าตัวก็ยังยิงได้แบบเป็นกอบเป็นกำเหมือนเดิมนัดล่าสุดก็ซัดแฮตทริก ใส่แมนซิตี้นะครับ ดูจาก เนื้อข่าวที่เราได้เห็นกันก็ ราคาก็ยังเหวี่ยงอยู่นะครับ แต่ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่60ล้านขึ้นไปนะครับ ดูแล้วก็เป็นตัวเลือกที่ดี นะครับถ้าได้มา ก็น่าจะช่วยยกระดับอาร์เซนอลได้นะครับส่วนคนต่อมาเนี่ยก็เป็นอเล็กซานเดอร์อีซัก ในรายของอีซักเนี่ยผมมองว่ายากนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลเนี่ย ก็ยืนการมาตั้งแต่ตลาดซัมเมอร์แล้วว่าน่าจะไม่ปล่อยกองหน้ารายนี้ออกไปนะครับถ้าจะปล่อยจริงๆเนี่ยก็ระดับ100 ล้านขึ้น ผมดูแล้วเรา น่าจะยากนะครับในรายของอเล็กซานเดอร์อีซักส่วนคนสุดท้ายเนี่ย ที่เราเห็นกันเนี่ย เกือบจะได้มาเซ็นสัญญาในตลาดซัมเมอร์ก็คือเบนจามินเซสโก้เนี่ย เป็น กองหน้าที่กำลังขึ้นมาอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็มี potential ที่ดี แต่ถ้าถามความเห็นส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าตอนนี้ เราต้อง เอาแบบ ที่ว่าใช้งานได้จริงๆเลยนะครับ ถ้าในความคิดผมผมมองว่าเคียวเคเลสเนี่ยน่าจะเหมาะ ถ้ามาแล้วเนี่ยสามารถลงได้เลยนะครับ ใช้สัญชาตญาณในการทำประตูเนี่ย น่าจะช่วย เรื่อง สกอร์ของทีมเราได้มากขึ้นครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็ พิมพ์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ แล้วก็ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋ปืนใหญ่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ